ชนที่เคารพ กระผมนายวัชระเพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ในวันนี้ขออนุญาตแถลงต่อท่านสื่อมวลชน โดยได้นำจุลสาร เฉพาะกิจ บันทึกการประชุมคณะกรรมการร่าง รัฐธรรมนูญครั้งที่ห้าร้อยและห้าร้อยหนึ่ง จารึกไว้ในแผ่นดินซึ่งจัดพิมพ์โดยนายสมบูรณ์ทองโบราณและกับผมนายวัชระเพชรทองเพื่อมอบให้กับท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีทุกท่าน โดยในจุลสารเล่มนี้นะครับซึ่งมอบให้กับท่านพลเอกประวิตร มีเนื้อหารวมบันทึกรายงานการประชุมของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญครั้งที่ห้าร้อยและห้าร้อยหนึ่ง และยังมีภาพ และช่องการลงมติของ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทุกท่าน ว่าจะลงมติไปในทิศทางใดในการวินิจฉัย การดำรงตำแหน่งของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ในวันที่สามสิบกันยายนนี้ ขอขอบคุณ